อ่าสวัสดีครับนี่ครับลูกค้าขาประจำเลยเด้อเนี่ยเนี่ยกำลังนับเหรียญอยู่เนี่ย กำลังกำลังนับเหรียญซื้อของพุ่มพวงรถพุ่มพวงไงครับผม นี่ ไอ้กระขาประจำเพิ่นซื้อหลายหลายเด้อนี่เด้อผู้นี้เด้อ
วางวันนี้
เบิ่งเด้อนี่
ผู้สาวเด้อซื้อหลายค่ะ
อันนี้ก็ อัน ผู้นี้ก็จอบซื้อข้าวโพดอยู่นี่ครับอย่าบ่กู
โอ้ย
สิซื้อยังไง
กล้องสิแตกเด้อซ่องมา
เออครับผมสี่โมงกว่าๆแล้วก็เหลือของจังซี่แล้วครับมื้อเนี่ยก็ถือว่าหลายเติบแล้วช่วงโควิด
พี่ก่อน
โอ้ยพ่อซื้อยังเนี่ย
เอาแล้ว
ยังไม่มีใครซื้อเลยเนี่ย
เอาแล้ว
เนี่ยเพิ่งมาจอดเนี่ย
เดี๋ยวไปหาพ่อด้วยนะ
ช่วงโควิดของผมเหลือเพียบเลยครับมื้อนี้คุณทั้งผักทั้งขนม
เอาแล้ว
ได้หอดทุนบ่กลับบ้านมื้อนี้สิบ่ได้กินแกบบ่ครับ
โอ้ยบอกดูไร
ว้า
ย่างนี้สะดอกลำคาญมาค่ะ
พูดอ่ะ ผู้ใดเห็นก็ ซอยซื้อกันได้นะครับคนละห้าบาทสิบบาทเห็นอยู่ทางใดรถพุ่มพวงเนี่ยเขาเอิ้นพุ่มพวง
บอกดู
เบิ่งครับนี่ครับลูกค้าขาประจำ ผมบ่ทิมเงินไว้ผมผมก็ครับให้ได้เอาฮอดเงินอยู่
ค่าประจำไม่ได้กับเก่งอะนะ
พูดอ่ะ เก็บเงินก่อน
โอ้ยตายแล้วว่ามันเงินผู้ใดเก็บได้ลืมเก็บแต่ละเมื่อกี้เนี่ย
ได้แล้วมันก็ไปนั่งอยู่พุ่นละครับพุ่นหาหม้องกินบัดทีนี้พุ่นละ บ่สนใจได้บาดทีนี้ได้บ่ได้ความไปแล้ว แม่หมู
ไม่รู้
เออ ผู้นี้ก็ย่างก็อยู่สองหลอพันได้อยู่ก็ได้ครับเนี่ย
เอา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 นี่ได้แล้วเอา
บ่
เอ๊ะค่านี่เด้อเนี่ย
เบิ่งนะครับ ครับผมได้บักไหนไปครับ ผู้ใดพอทางใดก็อย่าลืมนะครับเด้อ
เออ เออ
คนละห้าบาทสิบบาทเด้อ โอนละลายอยู่ครับเบอร์เดียว
เออพอนะ
รับตังค์ยี่สิบบาท
ก็บ่ได้หยังกิน
มือไม่หัดไทยครับเนี่ย ครับผม รถพุ่มพวงมีหลายอย่างเลยผักขนมผลไม้กับข้าว
เด็บ หุ่งเพิงเอาบักหุ่งตำบ่
ก็มี รถ พ่วงใส่มอเตอร์ไซค์ครับ